ก็คือ
เป็นไง
เมื่อเพื่อนสะดุดเราจะช่วยเหรอเปล่าเราจะขำ
นิสัย ดี ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนพี่ ถึงยัง
น้ำตกผาแตก
โหสุดๆไปเลยคุณพี่ คือถ้าใครแบบว่ามาก็แนะนำก็สวยสมชื่อ เดี๋ยวเอาให้ดูนะจ๊ะ
ตอนนั้นตรงนี้ใช่ไหม สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกเราก็อยู่กันที่
อุทยานแห่งชาติเขาแหลม
ใช่แล้ว ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ไม่รู้นะ แต่เดี๋ยวก็น่าจะขึ้นข้างบนแล้ว
เก้าโมงตรงเป๊ะเลย
เก้าโมงตรงเปรี้ยเลยนะจ๊ะ
เมื่อกี้นะจ๊ะเราก็ไปให้เขาปั๊มให้เรียบร้อยที่ของอุทยานแห่งชาติเขาแหลม
อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกัน อยากดูมุมอีกวิวไหม เดี๋ยวหมุนให้ดู ไอ้อย่างหนึ่ง สอง สาม ตอนนี้เราก็เดินกันมาได้หนึ่งกิโลเมตรแล้วนะคะ กี่โมงแล้วพี่
สิบโมงแล้วสิบโมงสี่นาที
สิบโมงสี่นาที
Come on come on go go
ไป
ไปดิ
ไปดี ไปดี ไปดีไปดี
จริงๆหิวมาก
ไปดี <laughs> ชิดหลังแล้ว หลังพี่เลเต็มอะคลิปเนี้ย
ไม่ถึง
ตอนนี้ก็สิบโมงสิบสี่นาทีนะคะ ก็เริ่มเดินมาได้สองกิโลแล้วนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะ เราจะใช้เวลากี่นาทีนะคะ จนไปถึงเจ็ดกิโลครึ่งเลย อย่างที่เจ้าหน้าที่บอกนะคะ ไปค่ะ สิบโมงครึ่งนะคะ เราก็เดินกันมาถึงที่ สี่กิโลเมตรแล้วนะคะ ก็ความจริงอะเริ่มตั้งแต่เก้าโมงสี่สิบนาทีเนาะ ตอนนี้ก็สิบโมงครึ่ง ระยะทางก็จะมีอยู่เจ็ด โลครึ่ง นะจ๊ะ ก็ประมาณนี้ก็จะแห้งๆนิดนึง แล้วก็มีสีเขียวประดับประดับไป
ก็คือ
เป็นไง
เมื่อเพื่อนสะดุดเราจะช่วยเหรอเปล่าเราจะขำ
นิสัย ดี เป็นไงบ้างคะ มาถึงจุดนี้แล้ว
ชิวๆหิว เล็กน้อย
เราอะรู้สึกยังไง ไม่เป็นไงค่ะ อยากไปให้ถึงจ้า อยากไปนั่งแช่น้ำเฉยๆก็สบายใจแล้วจ้ะ
สองคนนี้
บ๊ายบาย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนพี่ ถึงยัง
น้ำตกผาแตก
โหสุดๆไปเลยคุณพี่ คือถ้าใครแบบว่ามาก็แนะนำก็สวยสมชื่อ เดี๋ยวเอาให้ดูนะจ๊ะ
อันนั้นมันตรงนี้ใช่ไหม
คือมาถึงจุดนี้นะจ๊ะ อือ จุดที่แบบเธอ คือแบบตรงนี้จะเป็นโดดน้ำแล้วใช่ป่ะแล้วไปข้างหลังเลย
ไปไหนกันเลย ไปในบ้านกินเราเปิดคอนถ้าไม่มีทะเลแล้วใครจะร้อง ไอ้ประตูแหกแล้ว
บีบจมูกแน่นๆโดดใกล้ๆโดดใกล้ๆโดด